พี่น้องจ๋า กับข้าวมื้อนี้บอสกับซ้อคือสิแซ่บเนาะค่ะ ถึงจะเป็นเมนูธรรมดา แต่กินกับคนรู้ใจมันก็ย่อมจะอร่อยเป็นพิเศษเนาะค่ะพี่น้อง